สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่กุศลค่ะมาพ้อกันกับสองสาวปุ๊กลุ๊กคำข้าวใหญ่คนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้ยินดีต้อนรับคุณพ่อพนมเพิ่นมาตาบ้านสากลนครเอ่อได้หยังมาฝากว่าติได้ข้าวโพดกำลังต้มข้าวโพด
ครับ
เลี้ยงห้วยๆได้ข้าวใหม่ได้บักหุ่งบักกอกเออได้ปลาแห้งปลาเค็มได้สุอันทุกแนวแต่ว่ามาเมืองผู้เนี่ยแม่นหยังน้อขาสั่นๆกีควนจังจันโหบใส่ข่อยบัดเนี่ยข่อยอาบน้ำใหม่ๆแหม
สหมงคล สหมงคลฟิล์ม
อะไร
สหมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอ
จ้าเหนอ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 
ตึงตึงตึง
ตึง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 
หนังเข้มครับ
มีโตมีใบโพขึ้นน้ำบ่
มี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 
เออตึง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 
ตึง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 
เสนอนิทานเรื่องโอ้หนังบ่
หนังหนัง
เฮ็ดหยังเกาะ
จีหนัง
จังหนี
จีหนังครับ
จังหนี
จ้างนี้จีหนัง
เออหนังเอ่อเอามาจากไสก่อจ้า
มาจากหนังทางสกลครับ
ทากลนครหนังหยังน้อค่ะ
หนังงัว
หนังงัว
ครับ
แล้วก็ตอนนี้กำลังจีหอมหวยหวยอยู่พี่น้อง
พี่น้อง
เออข้าวโพดสุกว่าท่าน
ครับ
จีมลัดเลยนี่หิวหลายคลิปนี้บ่มีหยังมากมายค่ะจีหนังพี่น้องเมืองย่ำเอ่อเที่ยงเที่ยง
แม่น
บรรยากาศลมพัดวอยๆโอ้ยปลาประมาณนี่มันเฮ็ดหยังน้อยเปงลางเปงลาง
โอ้ทุบขวด
<laughs> เจ้าจะไปหยังบัดนี้
หาควันหาอุปกรณ์เตรียมทุบตัว
สากตัว
แม่น
เออไป
ว่าฉากบ่ได้ควันมีอยู่
อ่าเสียงจี้ปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มนี่คือหนัง
ฝากเบิ่งหนังหน่อยเด้อ
โอ้ยข่อยบ่เห็นหงดอกมาเฮ็ดเอาโลดย่างแล้วแล้วกว่านั้นได้เปียงเลยดิมันใหม่แล้วชิวแล้วกีหนังพอโอ้ยพี่น้องอยากให้พี่น้องได้หอมน้ำกันอยากให้กินนี่สอดเอ่อโทรศัพท์ออกไปนี่ก็ขอบพระคุณพ่อพนมหลายๆออกใหม่แล้วออกออกใหม่แล้วออกอุ้ยลูกอุ้ยมันคิดจังไดล่ะนี่ตัวตัวมาแม่มามังดันหนังให้พี่ไอ้สุแม่แล้วแล้วเฮ็ดว่าเป็นได้นี่จังไดล่ะบัดนี้โอ้มันมาใส่แล้วมันยางหนีไปหาแนวมาทุบโอ้ว่าท่านเป็นหยังอยู่ฮะโอ้ยพี่น้องเอ้ยอาบน้ำแล้วแม่ข่อยสิไปธุระขอนแก่นอยู่ขิวหนังหมดขิวข้วนหนังเอาพูดอ่ะข้าวโพดก็กำลังเสียนเดียดดูดัดดูดัดดูดัดอยู่ขาสั่นๆนี่ย่างพักไว้พักไว้โลดเฮ็ดหยังไว้กับไปล่ะพี่น้องเอา อืมควันเต็มเต็มเลยฉันอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้จ้าฉันทาครีมแล้ว ฉันจะไปขอนแก่นเนี่ยดูสิควันมาหาฉันหมดเลย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
โอ้ย
เจ้าก็มานั่งทางผิดตัวแม่
เอาแต่ก่อนมันไม่มีควันเนาะ โอ้พี่น้องคนหลงห่วงบักใหญ่หนึ่งถ้าได้สวก
ยังยังยัง
เออยังยัง
มันต้องแบบดำดำ
ยังบ่บุ จะเอาใส่ยักตอนมัน
สามสี่ตอนพุ่นละ
อือ
จะมานั่งทางบีไหมเมีย
ยำได้บ่ละอ้าว โอ้ตาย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  ควันควันควัน
เออ อืม นะครับพี่น้อง
อันนี้คือ
นี่ก็เตรียมทุบ
เตรียมทุบ
แม่น
ไปใช้อีกวันนี้
เดี๋ยวหาค้อนไปก่อน ค้อนตีตะปูเดี๋ยวไปยืมมาพ่อ
ไฟมันลุกบึ้มๆอยู่แหม่
ดูกับบ่กับบ่เป็นหยังเพราะหนังมันนั่นนั่น
โอ้ยพ่อพนมแม่ขอวานผู้ใหญ่บ้านมาแต่งตัว เอามันควรควรก็มาหาข่อยท่านเห็นแต่ว่าท่านได้ใส่หนังมันก็มาหาให้ข่อยเอา อืมตายตาย ชิวข่อยอุตส่าห์ฉีดน้ำหอม เสียงหนังใหม่ครับพี่น้องจึ๊กจ้าจึ๊กจ้าคลิปนี้เราจะมาตัดครับพี่น้องครับเราสิเมืองแบบสดๆไปเลย เมืองแบบสดๆไปเลยค่ะพี่น้องค่ะอือหือ โอ้ ฟดแล้วฟดแล้วข้าวบักข้าวโพดคนแล้ว เหมือนเป็นแนวใดเนาะ อ๋อ คิ้วไปทัวทีบเลยบัดนี้ โอ้โห โอ้โหครับ โอ้โหครับอือหือ ได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับตอนนี้กำลังเอาหนังออกมาครับโอ้โห นี่ค่ะต้มข้าวโพด ต้มข้าวโพดจี้หนังจ้า
ยังไง
เพื่อนอื่นเขาบอก
พูดเลย
เนี่ย
แมน
อืม โอ้ได้อย่างเนาะ อือหือ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
แม่ โคตรเอาเจ้าถุงนึง
หยังแม่ เอาต้มข้าวโพดทั้งนี้ข้าวข้าวโพด <laughs> เอาสวัสดีค่ะพ่อพนม
ครับผมสวัสดีครับผม
มาแล้วพ่อผู้ใหญ่บ้าน หมู่หก บู๊อันนี้ขอบคุณ แม่ แม่พรกับผู้ใหญ่บ้านเพิ่น ซื้อข้าวโพดมาฝาก
มามาพี่น้องหนังเข้มมื้อนี้เศษหนังเขาท้อง
เนี่ย โอ้ขอยอยากได้ผักสิเหล็กมาแกงเนาะโอ้ยพอดีตอนนั้นแม่
เดี๋ยวใส่
อืม
เดี๋ยวเอา ถ้วยอาจารย์มาใส่นะ
เพิ่นละว่าเด้บัดนี้ว่าโอ้ยพ่อพนมเมียบ้านเรามาบ่บ่บ่แม่นสิไปออดหลอดบูเท่าใดพะนะว่า
โอ้ยมันต้องกบเทิมแม่คนเฮา
เออเออมาแม่นบ่
สัจจะใน คือการ
แม่น มีจวนถามมาเอาอันพ่อพนมบ่ได้อยู่นำอันพ่อสูติพะนะว่า
โอ้ยากครับพี่น้องไปแล้วสองงานดำ
เออพอมันยังอยู่ที่ในหันบ่แม่นใหม่แล้วติ
เออ เพิ่นเอาตัวน้อยใส่ได้ไหมเนาะ เบิดละนะตัวน้อยมันสิเบิดเร็วตัวน้อยมันแห้งแล้วพยายาม
เออนั่น
ทีอีกอันนี้มันยังบ่ขนาดนั้น
หมู่อยู่นี่ล่ะข้างอ้อยอ้อยอยู่โอ้ยนั่นมาให้นั่นบ่มีรถไปเที่ยวงานไหมซั่นว่า
โอ้ค่ายาก ใจก็จากมามันค่ายาก
อืม
อัดเฟืองไว้ให้เพิ่น
ค่ะ
ก็ไปนะ
มันไปยังบัดนี้บักขาสั่นๆไปไสล่ะบัดนี้
เอาเนี่ยอันไปให้อัน ไปยังอ้วน ให้กิน
นี่ทุบหนังล่ะพี่น้องกันแม่นยามมื้อคืนกับยามมื้อเช้าพอดีเนาะ
โอ้น้ำมันเศร้าในรายการนะล่ะ
อันนี้มันยังบ่ายเที่ยงได้แล้ว โอ้ยสุดยอด
เป็นของเทศ มันบ่ล่ม
มันก็โอนอัวติ
มันอุ่นอัวกันเลยได้ มันบ่ล่ม
เนี่ยโอ้นี่ ซับออกมันตั้งใส่มันอยู่หันที่กับหนูก็ได้ นี่แหละค่ะพี่น้องจีหนังนี่แหละค่ะจีออกแล้วทุบออกแล้วมันเป็นเส้นดำๆบัดนี้จี้ออกแล้วสิเป็นจังซี่ล่ะค่ะ
ถ้าผู้บ่กินก็บ่เป็นหยังเด้อครับผม
อืมขาเอาห่วยๆขอโทษผู้บ่กินเนาะ
อืม
นี่เห็นบ่โอ้ยขาวห่วยๆทุบออกแล้ว เนี่ยบัดนี้กับข้าวบัดพี่น้องนึ่งข้าวก้อนนี่ข้อยว่ามันหมดข้าวเป็นกองพุ่นเด้อนี่ ตอนนี้
คือเพิ่นว่ากินเขากินกินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิด
อืมกินหอยข้าวย่าง
ครับกินหนังเขาเบิด
กินหนังข้าวหมดกันกินหอยนี่มันข้าวมันย่างบ่
ย่างแล้วพอดูตะหอยเด้เขาบ่กิน
โอ้ดูต่อ เออ
อันนี้บัดยำไปหน่อยนึงบัดเขาเบิดบัดเอาเขาซะอีก
โอ้กินหอยข้าวย่างกินหนังข้าวหมด
เขาย่างกินหนังเขาเบิด โบราณโบราณเพิ่นว่า
โอ้ย นี่พี่น้องมาค่ะผู้ใดอยากจะกินมื้อแลงมา มาเล่นน้ำกันมื้อแลงเฮาจีหนังพี่น้องค่ะจีหนังจังหนี อาท้ายคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องสาวปุ๊กลุ๊กคำข้าวใหญ่แล้วก็วันที่สิบสี่ธันวาพวกทีมพวกเราทีมงานพรพนะคะเดินสายคาราวานเพชรลำเพลินไปแสดงอยู่ที่อำเภอลม ลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเนาะฝากพี่น้องน้ำแนบัตรออนไลน์อ่าสิบเก้าสิบเก้าคะแนนนะคะทักไปที่เพชรลำเพลินขายบัตรและวันที่สิบแปดนะคะเราเล่นอยู่ที่บึงกุยอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามมีศิลปินรับเชิญคุณแพรวพราวเสียงทองอันนี้ก็เฮ็ดกุ้มปีคือกันเด้อพี่น้องเด้อทักไปที่เพชรลำเพลินขายบัตรเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ